ขอสวัสดีนะครับเนาะ ผมมหานนท์นะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮานะครับ มาเบิ่งการทอเสื่อนะครับ ทอเสื่อแบบบ้านนอกนะครับ การตำสาด ภาษาบ้านเฮาว่าตำสาดนะครับ การทอเสื่อนะครับ ทำจากผือนะครับเนาะ ต้นผือหรือต้นกกของเฮานี่แหละครับเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือไปได้ผือมานะครับเนาะ ไปได้ผือมาหรือต้นกกของเฮานะครับเนาะ เอามาตากแดดแล้วก็เอามาซอยนะครับเนาะ แล้วก็เอามาย้อมสีนะครับเนาะ งามบ่พี่น้องนะครับเนาะ นี่ก็คุณแม่หมูนนะครับเนาะ กับคุณแม่ลายันนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เลยได้มาเบิ่งนะครับเนาะ ว่าการทอเสื่อแบบทอมือนะครับ นี่การทอเสื่อแบบมือนะครับเนาะ มันเป็นแนวใดนะครับเนาะ เป็นจั่งใดยาย เมื่อยบ่
บ่ เพราะว่ามันบ่ได้เร็ว
โอ้ มันบ่ค่อยเร็ว มันก็เลยบ่เมื่อยเนาะครับเนาะ
มือใหม่
นี่เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ บ้านเฮานะครับเนาะ การทอเสื่อได้มาเบิ่งแบบสดๆ นะครับเนาะ มื้อนี้ได้จักผืนแล้วครับ
สามผืน
ป๊าด ได้สามผืนแล้วบ่ครับ โอ้ย เก่งแฮงนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ มือใหม่หัดขับ ได้สามผืนแล้วมื้อนี้นะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ จั่งได้สามผืนนะครับ สุดยอด สุดยอด กว่าสิฮอดค่ำก็สิได้สี่ผืนห้าผืนพุ้นละเนาะ นะครับ เนาะ ผู้หนึ่งเป็นคนเปิดนะครับ เปิดฟืมนะครับ อีกผู้หนึ่งก็เป็นคนสอดนะครับ ใส่สองคนนะครับ ผู้หนึ่งพัด ผู้หนึ่งแหย่ เพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดมักแหย่ก็มาเด้อ มาแหย่นำกันนะครับ
มาออกกำลังกาย
ยายอารมณ์ดีคักนะครับเนาะ เบิ่งแบบสดๆ กันเลยนะครับ สุดยอด สุดยอด ความสวยความงามไม่เคยแพ้ใครนะครับเนาะ คนอีสานบ้านเราหัวดีมากนะครับเนาะ สามารถทอเสื่อไว้ใช้ได้นะครับเนาะ บ่ว่าสิเอาไปเฮ็ดบุญนะครับ หรือเอาไปสร้างรายได้นะครับ ผืนหนึ่งซุมื้อนี้ก็อยู่ที่ราคา 100 บาทนะครับเนาะ มื้อหนึ่งก็ได้หลายบาทย้อนอยู่นะครับเนาะ ต้นผือต้นกกเฮานะครับ เกิดในธรรมชาติในหนองนะครับเนาะ
ต่อได้เด้อ
ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาทางผมโดยตรงเลยนะครับเนาะ อินบ็อกซ์มาได้โดยตรงนะครับเนาะ อยู่ที่ประมาณผืนละ 100 บาทนะครับ ติดต่ออินบ็อกซ์มาได้เด้อ